เอาผัดพริกแกงหนึ่งแล้วก็กะเพราหนึ่ง กะเพราหมูชิ้นได้ไหม หมูชิ้นอันนั้นข้างล่างเนาะ เราสมัครลูกค้าหลายอัตรา วันนี้ฝนตกนะฮะก็จะ มิดบิดหน่อย ตกก็ส่งค่ะ
เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวสองถุงบอก
แมนอ่าเป็น มาม่าหนึ่งแล้วก็มีเหลืองหนึ่ง โอเคจ้ารอสักครู่เด้อ ของศูนย์เด็กนี่นี่เด้อผู้ผู้จิตก๋วยจั๊บวุ้นเส้นหนึ่งก๋วยจั๊บธรรมดาหนึ่งผัดพริกแกงถั่วหนึ่งเออฝักพริกแกงหนึ่ง แล้วก็กะเพราหมูชิ้นหนึ่งเปลี่ยนเปลี่ยนโอเคจ้า
เบิ่งห้องได้ได้ได้ยังก็ยีดา
ยายดามีผัดซีอิ๊วหนึ่งแล้วก็มี
มีเหลือง
มีขาวมีขาวเปื่อยอันนี้ยังทำข้าวผัดสี่สิบครับ ได้เรียนอยู่มือนี่
เรียนอยู่ครับ
ว่า นึกว่าเป็นเนี่ยก็เดินรณรงค์เนี่ยเขา
เพราะว่าอันไปบางส่วนนะ
โอ้ ยายดามีมีขาวเนื้อเปื่อยธรรมดาหนึ่งผัดซีอิ๊วหนึ่ง กระเพราหมูสับไม่เผ็ด
เขาอีกการ์ตูนมาส่งมาเลยจ้ะ
เออ สั่งมาเดี๋ยวนี้ ไปผมว่าก็ได้ ห้องไหนเลย แกงเหลืองมีเครื่องปรุง
อีเขียนไว้ไอ้ตุนว่าอีเขียนเนี่ยว่าตุนตุน
ลืมถอดหมอเขาห้องครับ
บอก
บ่แล้วแม่นะ
เออ
หมอหมอหน่อย
บ่นะ
บ่
ข้าวเดียวกับเพิ่น
คือมันมันคือใหม่ดากค่ะแต่ว่าคือว่าใส่น้ำหน่อย
บ่นะมันสุกบ่
บ่
ก็ประมาณสิบนาทีนี่แสดงว่ามันนี่มันต้อง
สงสัยมัน คือว่าแบบว่าข้างเทิงอาจจะพอดีงามแต่ว่าข้างล่างมันแบบนี้นะปกติห้องหุงแช่นะ
โดนโดนจังหน่อยนะโดนโดนหยุดจังหวะมันก็
เออ
แต่ว่ากับบ่แม่นว่าลืมข้าว
ใหม่แล้วพี่ ครับผมก๋วยเตี๋ยวบ่ครับครับ ก๋วยเตี๋ยวสี่สิบ
พี่แบงค์ครับ
มามาพิเศษครับผมสามสิบ ทอนหกสิบขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวจับพิเศษ
ก๋วยเตี๋ยวพิเศษทอนสิบครับ
จับพิเศษครับ
เจ้าพิเศษทอนเจ็ดสิบ คุณจ้า ส่ง อันนี้มีเรื่องที่ใช้ มันได้ยี่ห้อนี้มา ต้มง่ายอยู่เนาะ สวยด้วย ครับผมจับพิเศษสามสิบครับ อ่าขอบคุณค่ะ เส้นสวย เดี๋ยวหนึ่งจับหนึ่งนะ เจ็ดสิบ ขอบคุณนะคะ วันสี่ถึงหก ก๋วยจั๊บ วุ้นเส้นหนึ่งก๋วยจั๊บธรรมดาหนึ่งผัดพริกแกงหมูถั่วฝักยาวสองโอเคจ้า
ถั่วฝักยาวไม่มีแต่หน่อไม้เอาไหม
เออ ผัดพริกแกงใส่หน่อไม้ได้ไหมครับ
ถั่วฝักยาวไม่มี
ถั่วฝักยาวไม่มีวันนี้ มีเหลืองเนื้อเปื่อยสี่ถุง หน่อไม้สดบ่จ้า
จ้า หน่อไม้สดต้มค่ะ ไม่ใช่หน่อไม้ดอง
หน่อไม้สดๆจากสวนเลยจ้า
อ่ะถึงแล้ว
มีเหลืองเนื้อเปื่อยสี่ถุงได้แล้วจ้า สี่สี่สิบหกร้อยหกสิบบาท ได้ได้เดี๋ยวตักให้ดูแป๊บนึงร้อยหกสิบ
มาม่าหมูมีเหลืองหมูวะ
ร้อยหกสิบ สอง สามสี่ ห้า ร้อยหก สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อย คุณจ้า เอาผัดพริกแกงหน่อไม้ไม่เผ็ดหนึ่งผัดกะเพราหมูชิ้นหนึ่ง อันนี้เนื้อเปื่อยเราอุ้ย นี่อุ้ยเนื้อเยอะมากวันนี้ ไหนชิมสิ นี่อะไรหมี่เหลืองเหรอ
เลี้ยงหมู
หมี่เหลืองหมูปรุงแล้วไม่ใส่หอมกระเทียมนะ ออเดอร์นี้ อุ๊ยนี่นี่นี่ขอตอนนึง นี่ นี่หมี่เหลืองหมู ลูกค้าปรุง ไปส่งพร้อมออเดอร์ตัวนี้ สั่งเพิ่มเหรอครับ ดึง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  อืม เอาดูพี่บาม เอ้ยมาดู แม่นเนื้อตักไง
จะต้องจับขึ้นมาดูดกินอันอันนั้นมันไหม
เออต้อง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 เอามือแทะเนี่ย
ดูดกินอันนั้นมันนะใส่ข้างในนะก็ไขมันนั่น
ข้างใน คอลลาเจนเขาถึงคอลลาเจน อืมนุ่ม เอามันอันนั้นบ่
บ่
เอาบ่แม่นอันน้ำใหม่บ่
บ่
ขอไว้มันคืออ่อนแท้
ดอกฟัง
อันนี้ข้าวผัดจ้า ไอ้น้องของเก่า แกง
จากบ่
เออ จากอยู่แต่
ได้หม่องนะหม่องเก่ากัน
มันหลายหม่องนี่เลย จำเสียงได้ของใครอยู่เนาะ
ยายไข่เงินยายไข่บ่
อืม อืม สั่งมา จีน่ากะทรง บรรยากาศ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามแล้วนะคะ คนอยู่หน้าหิวเขาสั่นก็เลยสั่งโอ้บรรยากาศเลยฝนครึ้มฟ้าฝนแต่ผิงคิดค่าส่งนะขออนุญาตคิดค่าส่งนะจ๊ะ ถ้ามาอยู่ตรงนี้ที่ผิงไปเมื่อกี้ตอนแรกผิงบอกเขาว่าค่าส่งผิงคิดยี่สิบบาทแต่ว่าพอเข้าจริงๆแล้วมันเป็นทางลาดยางมาง่ายอยู่ก็ อ่ะสงสารเขาด้วย คิดสิบบาทก็พอ พูดอ่ะ มา คุณยายข้างบ้านเพื่อนนั่น
จ้า
ยางเมื่อ
เลี้ยง
พอดีว่าพอพอดีฮะ
ถ้าไปข้างหน้าลุงไส้เป็นหนังหันหันไปทางหมาเข้ากัดมันเนี่ยบ่ได้
บอกเออเออมามา เอาคืนได้ป่ะ
เฮ้ย
พอดีรถกำลังสียางเมื่อพอดีพิง
มันคักเนาะว่ามันน่ะนั่งตาก
ขึ้นได้อยู่ป่ะเออเอาคืนฮึบฮึบ โอเคไป รถสูง
ไป โอ
บ๊าย้บาย
บ๊ายบาย ไป มา อืมสว่างใสกับงามเนาะ
เออ
ครับครับ
อ่ะแลนแลนแลน แลนแลน ทางลาดยางมันโนมักมานี่
อยู่บ้านได้ไปหน่อย
หมูชิ้นมีติดมันหน่อยๆอร่อยมาก กะเพราหมูชิ้น สี่สิบบาท นี่ก็กะเพราหมูชิ้น ลูกค้า วี ไอ พี
อยู่ใส่
หมูสับไม่เผ็ด
กูว่ากูไก่มาก
อันนี้กะเพราเนื้อสด แล้วก็เหลือก๋วยเตี๋ยวหมู หมูนี่หมักหมักเองเหรอคะหมักใส่ชูรสอย่างเดียวค่ะ อันนี้จะ เอ่อลูกค้าปรุงไว้แล้วเรียบร้อย มาม่าเนื้อเปื่อย มีเรื่องเนื้อเปื่อย นี่ผัดซีอิ๊ว นี่กะเพราหมูชิ้น เอ้ยพริกแกงพริกแกงหมูชิ้น วันนี้มีหน่อไม้สดด้วยนะคะญาญ่าไปเก็บมาเมื่อวาน อันนี้ กระเพราหมูชิ้น จ้า
ขายของบ่นี่
ขายอยู่จ้า
อัน มีก๋วยเตี๋ยวบ่ก๋วยเตี๋ยวหมู
มีมีกะเพราเนื้อเปื่อยสี่กล่อง
เกือบเกือบได้หมดเจอตอนแก่
หนึ่งกล่องสี่กล่อง อันนี้ไปบ้านพี่ไหมไทย กำลังตัก เก้าเก้า ผัดซีอิ๊ว แบบนัวหอมมาก นี่ หนึบหนับหนึบหนับ โอ้ ซีอิ๊วกล่องนี้สี่สิบบาท